อันนี้เตรียมขึ้นรอขึ้นกระเช้านะคะ
เมาเมื่อคืนใครมาเมื่อคืนก็สลับรอบเลย
อันนี้ก็เตรียมตัวแบบไปเดินไปรอขึ้นกระเช้ากันนะคะ ก็บรรยากาศ
เหลี่ยมห้องน้ำ ตองไปเหลี่ยมห้องน้ำ
รอขึ้น
มีมีไปตรงนี้ด้วยนะ
อันนี้เราขึ้น ไปแล้ว ก็รอจะขึ้นกระเช้าแล้ว รอดูว่าจะเป็นยังไง
จะจะฝากถามเขาหน่อยเวลาเขาใส่กางเกงเนี่ยใส่ยากไหม
โอ้ยมันใส่เป็นชั่วโมงพี่เมื่อเช้า
โอ้ย มันมองไม่ค่อยเห็น อาจจะไม่มอง เดี๋ยวจะฟังนี้เออนั่นแหละโอเคช่วยกันนะกลัวกลัวแต่ก็อยากได้ น้ำตกน้ำตกน้ำตก
ไปไปลองลองน้ำเรา
อะไรอ่ะขอแล้ว ฟังถ่ายน้องหน่อย นี่ถ่ายถ่ายได้เลย เขาอันนี้ไม่ค่อยชัด
อันนี้ยาวเท่าไหร่พี่ตรงนี้
เห็นว่าห้าหกโล โคตรไกล
ห้านาทีอยู่สิบห้านาที
ไม่ค่อยเห็นมืด
อ๋อไม่ค่ะ
คุณดูสุดท้วน
ไม่ใช่ไหนตรง ว่าเขาไลฟ์สดขึ้นไปร้านแล้ว
คุณดูสุดท้วน
ไม่มองก็จะมองไม่เห็น
เหมือนจ้องเพื่อนผมเลย
เออเป็นลบอ่ะ
ยอดวิวไม่ก็มีแต่เพื่อนมันนะ
มาเลยกระเช้า ใส่ปลาปูมาอย่างนี้
น้องคนนี้กดไลค์เลย
บรรยากาศขึ้นสูงยิ่งหมอกเยอะ
ต้นไม้มันเดินนะ
น้องซอ
น้ำซอดินทุกวันหินมันยังกร่อน
หมอกเยอะเลย
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
โอ้เริ่มเย็นแล้วเว้ยอ๋อนี่นี่ความเย็นมาจากร่องนี้
อืม
โอ้ยเดี๋ยวนี้จ
ทำไมไม่ไม่ช่วยกันดูเลยล่ะ
โอ้ไม่เห็นเลยอ่ะหมอกเยอะมองไม่เห็น
หาหรอกผมเห็นแกนั่งดูตารางอยู่ทุกวัน
ใกล้จะลง
อ๋อ เออใช่ใช่เพราะพี่ไปบ่อยใช่ป่ะ
เออ
เออใช่
วันไหนวันไหนแกไม่พูดนะไม่แกเสีย
อย่าพูดอย่างนั้น
วันไหนแกเงียบๆมันแหละ
ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ เย็นมาก เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่หนาวเท่าไหร่ อากาศเย็นมากเลย เอาหัวเปียกเหรอเนี่ย ผมเปียกหมดเลย ไอไอหมอกเปียกหมดเลย หมอกแบบเยอะมาก โอ้ หมอกเยอะ เมาอ่ะ ไม่เมาแต่ก็สนุก โอ้หมอกเยอะมาก ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้หนาวนะ ไม่หนาว เออแต่เป็นละออง
ไม่มองเหมือนของหลวงอ่ะ ตรงนี้เลยแล้วก็ที่เขาปิดครับ เย็นเลยพี่ หนาวแล้ว
จะเก้าโมงเก้าโมงแล้ว
เดี๋ยวเดินไปเดินมาก็หิวข้าว เดินแบบนี้หิวเร็ว ตอนเที่ยงอาหารก็
ถึงสะพานมือแล้ว ไม่เห็นมือเลย นี้
อ้าวทุกคนหลบ
ต้องถ่ายไกลๆมันถึงจะเห็น
ที่ถ่ายมือบ้างนะ
อืม
มันมีแต่กรุ๊ปเราอ่ะ ไม่ทันแล้วพี่ต้อมหลบหลบซ้ายหน่อย
ไม่เป็นไร
หลบจะได้ถ่ายไหมเอาถ่ายไปยืน
สวย
เอาขอยืนก่อนเลยจะเจ๊ปะ
สะพาน หมอกลงแล้ว ไม่เห็นอะไรเลย สะพานหมู เสียดายหมกเยอะ กินข้าว ฟักทองสวนสนุก อืมตรก อืม
ไปไหนเขาเรียกแล้ว
ข้างในสวนสนุก สวนสนุก
ก็จะลงในทางกันที่เขา
เออ
ไม่อยากถ่ายวิดีโอใช่ไหม
อยู่ที่สวนสนุก อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนสนุก โอ้น่าจะได้แค่นี้แน่เลย
ใช่ไม่เร็ว
ได้ ถ่ายนี้เลยถ่ายนี้
ข้างไหนแต่ก็ให้
เออ นี่คืออาหาร อาหารเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ ลองชิม อร่อย ต้นกระหล่ำ อืม อร่อยผัก ไม่ค่อยเห็นเลย
อืมมองไม่เห็น
อืม
น้องถ่ายตอนมันฟุ้งไม่สวยหรอก เนี่ยเวลาขึ้นยอดเขากูแบบหมอกฟุ้งเลย
ขี่ม้าจะไปขี่ม้ากันนะคะ ไปดูม้าก่อนว่าตัวเป็นยังไง ชินเจ้าชินเจ้า ม้าของแท้เลยเหรอ ขี่ม้า <laughs> ดิว เอาก็ถ่ายเก็บไว้ดูไง เต็มไปด้วยหมอก อันนี้เรากำลังจะลง ไปขึ้นกระเช้า กำลังจะกลับแล้ว <laughs>
โอ้
ถูกถูก
ผมถูกแหมจำได้ ไม่แต่หมายถึงว่าตอนกลับก็ต้องเดินกลับตรงนี้ไงไม่งงว่าทำไมนัดตรงนู้นก็นัดตรงรอบๆเลย
หมอกหมอก อันนี้เราก็เดิน มันจะมีหมอก ต้นไม้ ตอนนี้มันก็มองไม่ค่อยเห็นอะไรนะคะ เพราะว่า ฮะ
เดี๋ยวเขาเดินออกมาแล้วไลน์มาแล้วกัน เพราะว่าพี่ยืนดูดบุหรี่ตรงนี้
เออ
เดี๋ยวเขาต้องเดินออกกลับทางเดินอยู่แล้ว
โอเค
บอกว่าพี่ยืนรออยู่ตรงเนี่ยตรงทางกลับนี่ตรงนี้
อืมอืม
นี่ไงพี่
กลับ ขากลับ แดดโล่งเลย
มี
มีหมอกอะไม่ค่อยเห็น
มันมีแดดแป๊บเดียว
สลิงขาดตรงนี้
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวเลย ไม่มีหรอกโอ้พี่รุ่นเท่าแขน
เฮ้ยไม่แน่นะเว้ย
อืม
รุ่นเท่าแขน
พวกวางยา
ดูดูดูเด็เอ็นแม่งทุ่น
<laughs>
เท่าขา
ไม่เห็นเลยอ่ะ มีแต่หมอก
ไม่เห็นหรอกมอง
อืม
แต่มันจริงมันไม่เร็วนะนี่ค่อยๆลงเห็นไหม
อืม
ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆแหละ
พาลง
ถ้าฝนตกเขาจะปิดเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เออไอ้นี่ดีหน่อยเปิดมาให้แล้ว ไอ้ลูกอันนี้ขึ้นโอ้โห
อืม
ไม่จริงมันอยู่ที่ของมันของจริงเราต้องอยู่ที่ของมันเราต้องอยู่ที่ของมันเลย
อืมเหมือนไวกิ้งเลยอ่ะ
ไม่เลย
มันขึ้นแล้วตอนลงอ่ะ
ไม่มี
ขึ้นมา
ขึ้นมาพี่
ขึ้นเลย
กูรับจ้างตัดต้นไม้กำลังสูงอยู่
นะโอ้นี่มันให้มันส่งมาถึงไม่ถึงเลย
นี่มันตัดต้นไม้เป็นทางอยู่ นี่
เริ่มเห็นวิวแล้ว
ไกลเวลาสิบห้านาที ก็กี่ลูกนะสามสี่ลูก
ตกอยู่ตรงไหนวะตอง
ขวามือ
ขวาหรือซ้าย
ถ้า
กระเช้านะคะ อืม ตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว
เฮ้ยหมูป่า
โอ้โหด้านนี้นะเนี่ย
เห็นอะไรนะ
หมู
คุณพระ
ได้
อืม
ไปที่เดียวกันเนี่ย
วันนี้ของเราลงนี้ลงนี้
ไอ้ฝนตกเหรอ
เสาต้นไม้
เนี่ยน้ำตกน้ำตก
น้ำตกเสียงน้ำตก มีเสาไฟ
เฮ้ยวิวเริ่มสวยแล้ว
ที่ดีไม่น้อยยังได้ได้ชมระยะทางกระเช้าตอนลง กับน้ำไหลลง
เดี๋ยวรับเหมาเปลี่ยนเลือดสลิงนี่รับเข้ามาอย่างเดียว
นู่นกำลังกล้วย
เดี๋ยวเจ๊เข้าไปเซ็ตมันอะไรกลุ่มก็ได้มีป่ะได้เดี๋ยวไปส่งให้
ดูฝั่งนี้ของผมมา นี่จุดน้อยพี่นี่กองใหญ่จุดนึง
นี่ข้างล่าง
แต่เรายังไม่ได้ไปที่ที่เขากินงูเห่าใช่
ไปคนละฝั่งเลยนะ
ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว
บอกคุณยากเลยต้องไปกินงู
อุ
ไม่ใช่เกี่ยวไม่ใช่
้ย
ไข่งูดิ นี่ไง
นี่กองใหญ่ขวาพี่
เฮ้ยสวยสวย
นี่ไง นี่ไง
น้ำตก
นี่กองใหญ่ขวา
อืม
น้ำตกก่อนขึ้นเขาบานาฮิลล์นะ
อืม
ได้ค่ะ
หมอกเยอะมากเลยมองไม่เห็นอะไรเลย